กราบเรียนท่านประธานวุฒิสภาที่เคารพกับผมพลเอกพัลลภ ตมิศานนท์กรรมาธิการแรงงานวุฒิสภา จากการนำเสนอข้อมูลของผู้บรรยายทั้งสามท่านรวมทั้งจากการสืบค้นรวบรวมศึกษาและวิเคราะห์ข้อมูลเหล่านี้เพื่อจัดทำเป็นรายงานพิจารณาศึกษาเรื่องการยกระดับคุณภาพชีวิตในการทำงานที่ต้องยกหรือเคลื่อนย้ายวัสดุหนักด้วยแรงกายตามหลักการยศาสตร์สำหรับแรงงานกลุ่มต่างๆนั้น แหล่งข้อมูลที่ได้มามีความน่าเชื่อถือ และบางส่วนเป็นข้อมูลที่มีผู้ทำการศึกษาไว้แล้ว ดังนั้นเอกสารฉบับดังกล่าวจึงผ่านการกระบวนการวิเคราะห์และสังเคราะห์ข้อมูลต่างๆอย่างรอบด้านจนตกผลึกทางความคิดได้ข้อสรุปที่มีสาระสำคัญดังนี้ครับสรุปผลการศึกษาก็ตามในบทที่ห้าในหน้าหนึ่งเจ็ดสามถึงหนึ่งเจ็ดเจ็ดครับ ภายใต้การศึกษาวิเคราะห์จากแหล่งข้อมูลต่างๆได้มีการพิจารณาในเบื้องต้นเห็นว่าการคุ้มครองแรงงานไทยในมิติด้านกฎหมายนั้น ได้ดำเนินการที่สอดคล้องกับมาตรฐานสากลแล้วกล่าวคือเรามีกฎหมายว่าด้วยการคุ้มครองแรงงานและได้มีการออกกฎกระทรวงเพื่อกำหนดน้ำหนักอัตราน้ำหนักที่นายจ้างให้ลูกจ้างทำงานได้พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ซึ่งเป็นการจำกัดอัตราน้ำหนักที่นายจ้าง จะให้ลูกจ้างโดยเฉลี่ยต่อหนึ่งคนทำการ ยกแบกหามหาบทูลลากหรือเข็นได้ไว้แล้ว อย่างไรก็ตามครับแม้ว่าข้อกฎหมายดังกล่าวจะสอดคล้อง กับมาตรฐานตามอนุสัญญา ไอ เอล โอ ก็ตามแต่ในมิติด้านการคุ้มครองสุขภาพหรือความเจ็บป่วยของแรงงานที่เกิดขึ้นอันสืบเนื่องจากการทำงานนั้น ประเด็นด้านน้ำหนักของสิ่งของเป็นเพียงปัจจัยหนึ่งที่ทำให้ลูกจ้างเกิดการเจ็บป่วยที่ระบบกล้ามเนื้อและโครงสร้างกระดูกเท่านั้นครับ โดยในสภาพความเป็นจริงยังมีอีกหลายปัจจัยที่มีความสำคัญที่ส่งผลให้เกิดการบาดเจ็บที่ระบบกล้ามเนื้อและโครงสร้างกระดูกได้ แม้ว่าจะเป็นการยกหรือเคลื่อนย้ายของที่มีน้ำหนักเบาก็ตาม โดยเฉพาะท่าทางในการทำงาน ความถี่ระยะเวลาลักษณะสิ่งของพื้นที่อุณหภูมิและสภาพแวดล้อมในการทำงานหรือแม้กระทั่ง ความแข็งแรงของร่างกายและประสบการณ์ในการทำงาน ทั้งหมดนี้ล้วนแต่เป็นปัจจัยที่ส่งผลต่อการบาดเจ็บหรือเจ็บป่วยได้ทั้งสิ้น ซึ่งเป็นสิ่งที่ภาครัฐควรพิจารณาให้ความคุ้มครองในขอบเขตหรือมิติที่กว้างขึ้น คณะกรรมาธิการการแรงงานวุฒิสภาเห็นว่าหากรอให้กฎหมายที่เกี่ยวข้องหรือกฎกระทรวงมีผลใช้บังคับ อาจต้องใช้ระยะเวลาอีกนานพอสมควรโดยเฉพาะยิ่งในขั้นการรับฟังความคิดเห็นของผู้เกี่ยวข้องตามรัฐธรรมนูญในมาตรา เจ็ดสิบเจ็ด ดังนั้นเพื่อนำไปสู่แนวทางการแก้ไขปัญหา และในการทำงานที่ต้องยกหรือเคลื่อนย้ายวัสดุหนักด้วยแรงกายสำหรับแรงงานกลุ่มต่างจึงมีความเห็นว่า ควรมีข้อสังเกตและข้อเสนอแนะนำไปสู่การจัดสวัสดิการแรงงานเพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตการทำงาน ซึ่งเป็นสิ่งที่จำเป็น และมีความสำคัญอย่างยิ่งต่อคุณภาพชีวิตในลักษณะของ ความพึงพอใจในการทำงานและการทำงานที่มีคุณค่าภาษาอังกฤษคือ decent work โดยจะส่งผลต่อการปฏิบัติงาน และยังเป็นสิ่งจูงใจให้เกิดความต้องการทำงาน ซึ่งจะนำไปสู่ประสิทธิภาพเกิดการเพิ่มผลผลิตขององค์กรในที่สุด ก็เรียกได้ว่าบรรลุเป้าหมายทั้งของบุคคลในฐานะสมาชิกขององค์กรและตัวองค์กรเอง นอกจากนี้ยังส่งผลต่อเศรษฐกิจโดยรวมของประเทศอีกด้วย อีกทั้งเพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมทั้งหลักกฎหมายและวิธีการปฏิบัติให้สอดคล้องกับร่างอนุสัญญา ไอ เอล โอ เกี่ยวกับการยศาสตร์ตามที่กล่าวมาแล้วนะครับ ซึ่งจะประกาศใช้ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ อีกไม่กี่ปีข้างหน้านี้ เพื่อกำหนดเป็นแนวทางให้ประเทศสมาชิก ได้ดำเนินการตามข้อกำหนดในอนุสัญญาดังกล่าว ที่จะได้มีการรับรองในอนาคตอันใกล้นี้ได้อย่างถูกต้องต่อไป โดยคณะกรรมาธิการเห็นว่าแนวทางการแก้ไขปัญหาควรนำเสนอกลยุทธ์ออกเป็นสองระยะดังนี้ครับ กลยุทธ์ระยะที่หนึ่ง อันนี้เป็นที่เข้าใจนะครับว่าผู้ประกอบกิจการทั้งหลายนั้นย่อมมีความพร้อมที่แตกต่างกัน ดังนั้นจึงควรใช้ระบบสมัครใจหรือระบบเชิญชวนในระยะแรก โดยในระยะเริ่มต้นนั้นเป็นการเปิดโอกาสให้สถานประกอบการที่สมัครใจเข้าร่วมโครงการ และนำมาตรฐานนี้ที่กำหนดขึ้นไปทดลองใช้จนคุ้นชินก่อน ก่อนที่จะมีการนำไปบังคับใช้ในภาคบังคับโดยภาครัฐ ทั้งนี้จะต้องอาศัยมีการสร้างแรงจูงใจด้วยการให้รางวัล หรือการให้สิทธิประโยชน์บางอย่าง แก่สถานประกอบกิจการที่เข้าร่วมโครงการเพื่อนำมาตรฐานดังกล่าวไปปรับใช้ กับระบบการทำงานของตน อาทิเช่นมีรางวัล Best Practice หรือ Good Practice เป็นต้น หรือหากผู้ประกอบการหรือสถานประกอบกิจการสามารถลดอัตราการเข้ารับการรักษาพยาบาลของลูกจ้างในกรณีอาการบาดเจ็บทางระบบกล้ามเนื้อ และโครงสร้างของกระดูกได้ หรือสามารถลดการเบิกจ่ายเงินจากกองทุนเงินทดแทนสำหรับเหตุดังกล่าวได้น้อยลง สำนักงานประกันสังคมก็อาจจะมีการพิจารณาลดอัตราการส่งเงินสมทบ ซึ่งได้ประสานในเบื้องต้นก็สามารถลดได้ ร้อยละ สิบถึงห้าสิบ ของอัตราเงินสมทบปีที่ผ่านมาเป็นต้น โดยหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง อันนี้จะเป็นข้อเสนอแนะนะครับ ควรดำเนินการต่างๆตามเอกสารในหน้า หนึ่งเจ็ดสี่ ถึง หนึ่งเจ็ดเจ็ด ดังนี้ครับ หน่วยงานแรกครับ คือสสปท สถาบันส่งเสริมความปลอดภัยชีวอนามัยและสภาพแวดล้อมในการทำงาน ประการแรกคือปรับปรุงมาตรฐานการยก หรือเคลื่อนย้ายวัสดุหนักด้วยแรงกายตามหลักการยศาสตร์ในปี หกหนึ่ง นั้นให้เป็นปัจจุบัน เพื่อให้สถานประกอบกิจการนำไปเป็นต้นแบบในการจัดทำ อันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญนะ คู่มือปฏิบัติการครับ เป็นไปตามกฎหมาย ที่ชัดเจนและเป็นมาตรฐานเดียวกันโดยทั่วไป สอง จัดทำมาตรฐานการทำงานเกี่ยวกับการยกหรือเคลื่อนย้ายวัสดุหนักด้วยแรงกาย โดยจัดทำเป็นระบบแอปพลิเคชันครับ และจัดทำเป็นเพื่อมานำมาจัดทำเป็นคู่มือปฏิบัติงานตามแอปพลิเคชันที่ผู้ประกอบกิจการและลูกจ้างสามารถดาวน์โหลดอยู่ที่ไหนก็ดาวน์โหลดได้ ตั้งแต่เหนือจดใต้ตะวันออกจดตะวันตกเนี่ยนะครับนำไปปรับใช้กับการทำงานได้โดยสะดวก สาม คือศึกษาวิจัยสร้างและพัฒนานวัตกรรมเครื่องทุ่นแรงสำหรับยกหรือเคลื่อนย้ายวัสดุหนักด้วยแรงกายก็ตามวิดีทัศน์ที่ฉายมาตอนในช่วงต้นแล้วนะครับ ทั้งนี้ที่สำคัญยิ่งนะครับ รัฐบาลควรให้การสนับสนุนงบประมาณต่อหน่วยงานผู้รับผิดชอบในการพัฒนาและสร้างแอปพลิเคชันดังกล่าว ซึ่งในที่นี้ก็คือสสปท รวมทั้งนวัตกรรมเครื่องทุ่นแรงสำหรับยกหรือเคลื่อนย้ายวัสดุหนักด้วยแรงกายอย่างต่อเนื่อง เพราะถือว่าเป็นการลงทุนที่คุ้มค่าต่อระบบการทำงาน และที่สำคัญจะมีผลที่ดีในเชิงบวกต่อการส่งเสริมการคุ้มครองคุณภาพชีวิตของแรงงานในระยะยาวซึ่งประเมินค่ามิได้ หน่วยต่อไปครับกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานควรดำเนินการดังนี้ครับ เมื่อสสปทได้ดำเนินการจัดทำมาตรฐานการทำงานหรือระบบหรือแอปพลิเคชันเสร็จเรียบร้อยแล้วจะต้องมีการจัดทำเป็นคู่มือปฏิบัติงานตามแอปพลิเคชันเสร็จเรียบร้อยแล้ว ทางกรมสวัสดิการคุ้มครองแรงงานควรดำเนินการคือประการแรก จัดฝึกอบรมเจ้าหน้าที่ความปลอดภัยในการทำงานหรืออักษรย่อที่เรียกว่าจปนะครับซึ่งขณะนี้ค่อนข้างจะมีจำนวนจำกัดไม่เพียงพอในการจัดทำคู่มือปฏิบัติงานตามแอปพลิเคชันจปจะเป็นผู้ที่จะช่วยแนะนำ ผู้ประกอบการในการจัดทำคู่มือปฏิบัติงานซึ่งเป็นก็เป็นไปตามกฎหมายประการที่สองคือพนักงานตรวจความปลอดภัยก็อยู่ในอยู่ในกฎหมายเช่นกันนะครับควรมีการตรวจสอบคู่มือการปฏิบัติงานยกหรือเคลื่อนย้ายวัสดุหนักด้วยแรงกายที่ได้จัดทำตามแอปพลิเคชันที่ได้จัดทำไว้นะครับแต่การดำเนินการทั้งหมดนี้เป็นระบบสมัครใจไม่มีโทษทางกฎหมายแต่อย่างใด ประการต่อไปครับ ของกรมสวัสดิการคุ้มครองแรงงานคือตามที่กฎกระทรวงกำหนดมาตรฐานการตรวจสุขภาพลูกจ้างซึ่งทำงานเกี่ยวกับปัจจัยเสี่ยงพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่กำหนดให้นายจ้างจัดให้มีการตรวจสุขภาพของลูกจ้างซึ่งทำงานเกี่ยวกับปัจจัยเสี่ยงตามระยะเวลา โดยมีการตรวจสุขภาพลูกจ้างครั้งแรกให้เสร็จสิ้นภายในสามสิบวัน นับจากวันที่ลูกจ้างเข้าทำงานและจัดให้มีการตรวจสุขภาพลูกจ้างครั้งต่อไปอย่างน้อยปีละหนึ่งครั้งซึ่งก็ไม่ได้กำหนดการตรวจโรคหรืออาการเจ็บป่วยจากระบบกล้ามเนื้อและโครงสร้างกระดูกที่เกิดขึ้นเนื่องจากการทำงานเอาไว้อย่างชัดเจน ดังนั้นจึงเห็นควรปรับปรุงแก้ไขเพิ่มเติมกฎกระทรวงดังกล่าวโดยเพิ่มเติมการตรวจสุขภาพลูกจ้างที่ทำงานเกี่ยวกับปัจจัยเสี่ยงคือการตรวจโรคหรือการเจ็บป่วยจากระบบกล้ามเนื้อและโครงสร้างกระดูกที่เกิดจาก เนื่องจากการทำงานที่มีลักษณะจำเพาะหรือมีปัจจัยเสี่ยงสูงในการทำงานในกฎกระทรวงในข้อที่สองด้วย ประการต่อไปคือปรับปรุงแก้ไขเพิ่มเติมกฎหมายที่เกี่ยวข้องโดยเฉพาะกฎหมายระดับรองที่ออกตามพระราชบัญญัติความปลอดภัยอาชีวนามัยและสภาพแวดล้อมในการทำงานปี ห้าสี่ ให้ครอบคลุมถึงการดำเนินการต่างๆที่เป็นข้อเสนอแนะของรายงานฉบับนี้เพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตในการทำงานสำหรับแรงงานกลุ่มต่างๆตามที่กล่าวแล้วโดยเฉพาะยิ่งการส่งเสริมสนับสนุนอันนี้เป็นประเด็นสำคัญนะครับให้เจ้าที่ความปลอดภัยในการทำงานหรือจปนั้นให้มีจำนวนแล้วก็มีข้อมูลความรู้ที่เพียงพอต่อสภาพข้อเท็จจริงรวมทั้งเพียงพอต่อความต้องการของสถานประกอบการด้วย หน่วยต่อไปครับสำนักงานประกันสังคมครับควรดำเนินการดังนี้ สืบเนื่องจากรายงานสถานการณ์การประสบอันตรายหรือเจ็บป่วยเนื่องจากการทำงานปี หกสิบเอ็ดถึงหกสิบห้า โดยสำนักงานกองทุนเงินทดแทนสำนักงานประกันสังคมนั้นพบว่า โรคระบบกล้ามเนื้อและโครงสร้างกระดูกที่เกิดขึ้นเนื่องจากการทำงานหรือสาเหตุจากลักษณะงานที่จำเพาะหรือมีปัจจัยเสี่ยงสูง ในการทำงานสูงสุดในประเทศโดยเฉลี่ย ห้า ปีครับ อันนี้ข้อมูลอยู่ในเอกสารในหน้า สิบสอง จากข้อมูลประชากรไทยที่มีงานทำประมาณ สามสิบเก้าจุดหกหนึ่ง ล้านคน มีลูกจ้างที่ประสบอันตรายจำนวน สี่พันเจ็ดร้อยหกสิบ ราย คิดเป็นร้อยละ หนึ่งจุด หนึ่งสาม ต่อปี เมื่อพิจารณาเปรียบเทียบกับประเทศอังกฤษตามที่อาจารย์นฤทธิ์ท่านได้ยกตัวอย่างไว้เนี่ยนะครับ จากข้อมูลประชากรอังกฤษที่มีงานทำประมาณ ยี่สิบสี่ ล้านคน มีสถิติผู้บาดเจ็บจากการทำงานที่ต้องยกหรือเคลื่อนย้ายอยู่ประมาณ หกหมื่น คนครับ ซึ่งจะเห็นว่ามากกว่าไทยนั้นนับ สิบ เท่า ดังนั้นหากมองเปรียบเทียบเฉพาะข้อมูลทั้งสองประเทศแล้วหากนำมาเป็นตัวชี้วัดคุณภาพชีวิตกันในการทำงาน ในแต่ละประเทศก็หมายความว่า แรงงานในไทยมีคุณภาพชีวิตที่ดีกว่าอังกฤษมาก ซึ่งโดยข้อเท็จจริงแล้วไม่ได้เป็นเช่นนั้น เนื่องจากข้อมูลของประเทศไทยนั้นไม่สามารถนำมาเป็นตัวชี้วัดคุณภาพชีวิตแรงงานในประเทศได้ เพราะการจัดเก็บข้อมูลของไทยยังไม่มีความชัดเจน ขาดการจัดเก็บข้อมูลที่ดี และที่สำคัญคือไม่มีการแยกประเภทให้ชัดเจน แตกต่างจากประเทศอังกฤษ อาทิเช่นครับ การจำแนกข้อมูลแรงงานที่เกิดจากการเจ็บป่วยเนื่องจากการทำงานที่ต้องยกหรือเคลื่อนย้ายวัสดุหนักด้วยแรงกาย หรือเกิดจากการเจ็บป่วยเนื่องจากการทำงานโดยใช้เครื่องจักรยกเป็นต้น ซึ่งการที่ระบบการจัดเก็บข้อมูลที่ดีนั้นเป็นเรื่องที่มีความสำคัญครับ และรัฐบาลควรให้ความสำคัญเกี่ยวกับการจัดเก็บข้อมูลด้านแรงงานเป็นอย่างมาก เนื่องจากจะเป็นตัวชี้วัดว่า จะสามารถขับเคลื่อนคุณภาพชีวิตได้ได้จริงหรือไม่ ถ้าไม่มีการระบบการจัดเก็บข้อมูลที่ดี ก็ไม่สามารถชี้วัดได้ว่าคุณภาพชีวิตหลังจากที่รัฐบาลมีนโยบาย มียุทธศาสตร์ มีกฎหมายออกไปแล้ว จะวัดได้จริงหรือไม่ ดังนั้นการจัดเก็บข้อมูลเรื่องการเจ็บป่วย จึงเป็นเรื่องที่สำคัญมาก เพราะสามารถใช้เป็นตัวชี้วัดคุณภาพชีวิตของแรงงานได้ดี รวมทั้งที่สำคัญนะครับนำไปพัฒนาเชื่อมโยงในลักษณะของ Big Data เพื่อนำไปวิเคราะห์และสร้างมูลค่าและนวัตกรรมอื่นๆได้ ประการที่สองคือจากข้อมูลการตรวจสุขภาพประจำปีฟรีนะครับ สิบสี่ รายการของสำนักงานประกันสังคมที่ใช้เงินงบประมาณค่าใช้จ่ายจากกองทุนประกันสังคม จึงเป็นไปตามโปรแกรมสุขภาพที่อยู่ในเงื่อนไข ซึ่งเป็นการตรวจสุขภาพทั่วไปที่ไม่ได้เกิดจากการทำงาน ถ้าหากเป็นการตรวจสุขภาพเพื่อตรวจหาอาการเจ็บป่วยทางร่างกายที่เกิดขึ้นเนื่องจากการทำงานนั้น จะต้องใช้เงินค่าใช้จ่ายจากกองทุนเงินทดแทน ด้วยเหตุนี้โครงการตรวจสุขภาพประจำปีฟรี สิบสี่ รายการดังกล่าว จึงไม่ครอบคลุมถึงการตรวจโรคหรือรักษาการเจ็บป่วยจากระบบกล้ามเนื้อและโครงสร้างกระดูกที่เกิดขึ้นจากการทำงานหรือลักษณะงานที่จำเพาะหรือมีปัจจัยเสี่ยงสูงในการทำงาน ดังนั้นกรรมาธิการจึงเห็นว่าควรขับเคลื่อนโครงการ Healthy Thailand เพื่อผู้ประกันตน ที่เป็นการตรวจสุขภาพเชิงรุกสำหรับผู้ประกันตน โดยการเพิ่มโปรแกรมการตรวจโรคหรืออาการเจ็บป่วยจากระบบกล้ามเนื้อและโครงสร้างกระดูกที่เกิดเนื่องจากการทำงานหรือสาเหตุจากลักษณะงานที่จำเพาะหรือมีปัจจัยเสี่ยงสูงในการทำงาน ในรายการตรวจสุขภาพประจำปีฟรีของผู้ประกันตนที่สำคัญโดยใช้เงินงบประมาณจากกองทุนเงินทดแทนซึ่งก็เป็นสิทธิ์ในการรักษาพยาบาลที่แรงงานไทยควรได้รับ ต่อมาก็เป็นกลยุทธ์ระยะที่สองซึ่งเป็นระยะสุดระยะสุดท้ายนะครับเมื่อสถานประกอบการมีความคุ้นชินและพร้อมต่อการปรับตัวเข้าสู่ระบบมาตรฐานในการยกหรือเคลื่อนย้ายวัสดุหนักด้วยแรงกายที่ถูกต้องตามหลักการยศาสตร์ตามที่กล่าวมาแล้วจึงเข้าสู่ขั้นตอนที่กรมสวัสดิการคุ้มครองแรงงานก็เพียงแต่ออกกฎกระทรวงรองรับมาตรฐานดังกล่าว ให้มีสภาพบังคับตามกฎหมาย ซึ่งผลของการออกกฎกระทรวงลักษณะนี้ จะทำให้การบริหารจัดการระบบการคุ้มครองการทำงานของแรงงานเกี่ยวกับการยกหรือเคลื่อนย้ายวัสดุหนัก เป็นไปอย่างถูกต้องตามหลักการยศาสตร์และมีมาตรฐานเดียวกันทั้งระบบและผู้ประกอบการเองมีความคุ้นชินก็สามารถดำเนินการได้อยู่แล้วก็ไม่มีใครที่จะต้องได้รับผลกระทบ จากเรื่องนี้แต่อย่างใดนะครับ ซึ่งก็จะเกิดผลดีต่อระบบแรงงานไทยในภาพรวมกล่าวคือ หนึ่ง ผู้ประกอบการนั้นจะได้รับประโยชน์จากกระบวนการผลิตสินค้าที่มีคุณภาพ ลูกจ้างมีการเจ็บป่วยจากการทำงานน้อยลงทำให้สามารถทำงานได้เต็มศักยภาพไม่ต้องสูญเสียทรัพยากรทั้งทางด้านร่างกาย และแรงและทรัพย์สินไปกับ การดูแลรักษาอาการเจ็บป่วยของลูกจ้างประการที่สอง ลูกจ้างได้รับประโยชน์จากระบบการทำงานที่เป็นมาตรฐานเนื่องจากมาตรการเชิงป้องกัน ย่อมช่วยลดการเจ็บป่วยของลูกจ้างจากการทำงานทั้งในระยะสั้นและระยะยาวได้ทำให้สามารถทำงานอย่างเต็มกำลังและศักยภาพที่มีอยู่ เกิดรายได้ที่มั่นคงและไม่ต้องสูญเสียทรัพย์สินไปกับการใช้จ่ายในการรักษาอาการเจ็บป่วยโดยไม่จำเป็นและประการที่สามภาครัฐก็ได้รับประโยชน์จากระบบเศรษฐกิจที่มั่นคงอันเกิดจากวงจรการผลิตที่มีคุณภาพและมั่นคงที่คุ้มครองทั้งฝ่ายนายจ้างและลูกจ้างอย่างมีดุลยภาพ และได้รับประโยชน์จากกรณีที่ประชาชนในประเทศซึ่งส่วนใหญ่อยู่ในวัยแรงงานมีคุณภาพชีวิตและสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงก็ย่อมเป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาระบบเศรษฐกิจของประเทศในภาพรวมต่อไป คณะกรรมาธิการการแรงงานวุฒิสภามั่นใจนะครับว่าหากรัฐบาลนำข้อสังเกตและข้อเสนอแนะทั้งหมดข้างต้น ไปขยายผลสู่การปฏิบัติจริง ให้เกิดผลสำเร็จอย่างเป็นรูปธรรมโดยงานโดยหน่วยงานที่เกี่ยวข้องแล้วจะช่วยให้รัฐบาลไม่ต้องสูญเสียงบประมาณจำนวนมากในการจ่ายค่ารักษาพยาบาล อันเนื่องจากการประสบอันตรายหรือเจ็บป่วยเนื่องจากการทำงานเนื่องจากมีการคุ้มครองแรงงานในมิติการยกหรือเคลื่อนย้ายวัสดุหนักด้วยแรงกายที่ถูกต้องตามหลักปริยศาสตร์ อีกทั้งเป็นการยกระดับการคุ้มครองคุณภาพชีวิตแรงงานไปสู่เป้าหมายการทำงานที่มีคุณค่าหรือ decent work ซึ่งจะเห็นว่าคนในวัยทำงานแรงงานนั้นเป็นกลุ่มคนที่ใหญ่ที่สุดในโครงสร้างของประชากรไทย และเป็นกลุ่มกลุ่มคนที่เป็นกำลังสำคัญในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศ จึงเป็นกลุ่มประชากรที่ภาครัฐและเอกชนต้องให้ความสำคัญ ไม่เพียงในการพัฒนาศักยภาพแต่รวมถึงคุณภาพชีวิตที่ดีด้วย เนื่องจากคุณภาพชีวิตการทำงานจะมีผลต่อการทำงานมากกล่าวคือทำให้เกิดความรู้สึกที่ดีทั้งต่อตนต่องานที่ทำและต่อองค์กรที่ตนทำงานอยู่ นอกจากนี้ยังช่วยส่งเสริมในเรื่องสุขภาพจิต ให้เจริญก้าวหน้ามีการพัฒนาตนเอง ให้เป็นบุคคลที่มีคุณภาพขององค์กร และยังช่วยลดปัญหาการขาดงาน การลางานลดอุบัติเหตุ และส่งเสริมให้ได้ผลผลิตและการบริการที่ดี ทั้งคุณภาพและปริมาณ รวมถึงดำรงไว้ซึ่งคุณภาพชีวิตในการทำงานที่ดี ซึ่งถือเป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่ง เพราะบุคคลเป็นทรัพยากรที่มีค่า และมีความสำคัญต่อองค์กร และที่สำคัญครับประการสุดท้าย เป็นการเตรียมความพร้อม ทั้งหลักกฎหมาย และวิธีการปฏิบัติให้สอดคล้องกับร่างอนุสัญญา ไอ แอล โอ ที่เกี่ยวกับการยศาสตร์ และการยกและเคลื่อนย้ายวัสดุหนักด้วยแรงกาย เพื่อป้องกันมิให้ทั้งประเทศที่เป็นสมาชิก ไอ แอล โอ ประเทศสมาชิก ไอ โซ ตามที่กล่าวไปแล้วนะครับ standard มาตรฐาน หรือแม้แต่จะไม่ใช่ประเทศสมาชิกดังกล่าว หยิบยกเอาประเด็นเรื่องการยศาสตร์ มาเป็นเหตุในการกีดกันทางการค้า หรือโจมตีสร้างความเสียหายต่อประเทศของเราในอนาคตได้อีกต่อไป ทั้งหมดนี้ครับท่านประธานครับเป็นสรุปสาระสำคัญของรายงานการพิจารณาศึกษาเรื่องการยกระดับคุณภาพชีวิต ในการทำงานที่ต้องยกหรือเคลื่อนย้ายวัสดุหนักด้วยแรงกายตามหลักการยศาสตร์หรือภาษาอังกฤษคือ Ergonomics สำหรับแรงงานกลุ่มต่างๆ ที่คณะกรรมาธิการการแรงงาน ขอเสนอให้ที่ประชุมวุฒิสภา ได้รับทราบและพิจารณาให้ความเห็นต่อไป ขอบคุณครับ